ครับมีชาวบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาเตรียมไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านครับหลังจากที่มาวางยาเบื่อสุนัขแล้วก็แมวตายเนี่ยเจ็ดตัวครับโดยอ้างว่าสัตว์เลี้ยงเข้าไปทำลายหัวมันสำปะหลังที่ปลูกเอาไว้ครับ อาจจะเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนรักสัตว์อยู่ไม่น้อยนะครับขออนุญาตเบลอภาพกับคุณผู้ชมหน่อยนะครับเพราะที่เห็นอยู่นี้คือซากสุนัขและแมวรวมเจ็ดตัวถูกนำมาวางเรียงกันบริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านซับมะนาวตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เตรียมนำไปฝังหลังจากที่ถูกเพื่อนบ้านวางยาเบื่อแม้ว่าก่อนหน้านี้จะพยายามช่วยชีวิตด้วยการเอาไข่ไก่ดิบแล้วก็ยาถอนพิษกรอกล้างท้องไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายไม่เป็นผลขณะนี้ก็ยังมีสุนัขและแมวอีกหลายตัวที่หายไปชาวบ้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนหรืออาจจะตายไปแล้วก็ไม่ทราบนะครับเจ้าของสุนัขคนหนึ่งเขาเล่าว่าสาเหตุการวางยาเบื่อน่าจะมาจากที่สุนัขและแมวเนี่ยเข้าไปเหยียบย่ำแปลงไร่มันสำปะหลังและสร้างความเสียหายแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้สุนัขที่เลี้ยงไว้ตายเกือบหมดเหลือแค่ตัวเดียวครับตอนนี้
ทีแรกเราอ่ะจะไม่เอาความไม่อะไรหรอกก็แค่จะถามเขาแกมาทำแบบนี้ทำไมจะถามเขาแบบนี้แต่เขาลงรถมา จะยังไงกับ ทำยังไงมึงแจ้งผู้ใหญ่หรือไงก็เลยบอกเอางั้นก็แจ้งผู้ใหญ่ได้เอางั้นไปเดี๋ยวนี้เลยเขาว่าอย่างนี้เราก็ยังไม่แจ้งไม่อะไร เออเหตุผลน่ะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเบื่อ
ใช่เขาเขาพูดจากปากเลยนี่แหละเบื่อ
เดียวกับเจ้าของสุนัขคนนี้นะครับ ตอนผู้สื่อข่าวไปเจอเดี๋ยวถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวขณะที่เขาฝังร่างของสุนัขไปนะครับแล้วก็เล่ากับผู้สื่อข่าวคือเขายืนยันเนี่ยฮะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าพยายามทำเป็นรั้วป้องกันไม่ให้สุนัขออกนอกบ้านแล้วแต่บางครั้งมันก็เล็ดลอดออกไปเที่ยวเล่นกับหมาข้างบ้านบ้างแล้วสุดท้ายก็ถูกวางยาเบื่อจนตายครับ
ผมว่าจะให้ ใครก็ได้ที่ช่วยพวกผมได้ มาดัดสันดานคนอย่างนี้ แต่ลำพังผมเองผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้กฎหมายผมไม่เก่ง พวกชาวบ้านแถวนี้เขากลัวทั้งนั้นกลัวว่าถ้าเอาเรื่องกับมันเดี๋ยว มีปัญหาข้างหน้าอีก
จากข้อสงสัยข้อสังเกตของชาวบ้านที่บอกว่ามีการวางยาเบื่อนี้จริงหรือเปล่าผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามกับชายคนหนึ่งอายุเนี่ยหกสิบหกปีนะครับไม่ใช่คนที่เห็นในภาพนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุเขาก็ยอมรับว่าไปวางยาเบื่อสุนัขและแมวจริงๆเพราะว่าสุนัขเหล่านี้เข้าไปเหยียบทำลายต้นพันธุ์ของมันสำปะหลังทำให้ได้รับความเสียหายครับซึ่งหลายครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้เคยแจ้งชาวบ้านให้มาช่วยดูสัตว์เลี้ยงก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่เจ้าของยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านในพื้นที่มาก่อน ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับนายสังคม วันบัวแดงสมาชิกอบตหมู่สิบตำบลวังไทรก็บอกว่าในฐานะผู้นำหมู่บ้านอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันให้เกิดความเข้าใจไม่อยากจะให้เกิดความแตกแยกภายในหมู่บ้านแล้วก็เตรียมที่จะหาทางออกร่วมกันต่อไปนะครับแน่นอนว่านี่มันเป็นปัญหาที่อาจจะมองผิวเผินว่ามีการไปวางยาเบื่อสุนัขแต่จริงๆแล้วมันคือปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับการจะอยู่ร่วมกันบ้านหนึ่งเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอีกบ้านหนึ่งไม่ต้องการสัตว์เลี้ยงแต่ถ้ามีการรบกวนกันก็อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ได้แต่ที่แน่ๆ คนสองบ้านที่อยู่ติดกันก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดแล้วนะครับ